โอชาบอกว่าท้องสองซาวดูน้องอีกตอนไหน อันนี้หมอไม่เข้าใจคำถาม โดยปกตินะคะ การอัลตร้าซาวด์ ตอบรวมๆแล้วกันนะคะว่า ในการท้องนะคะ เราไม่มีจำกัดว่าเราไม่ควรซาวเกินกี่ครั้ง <laughs> ไม่มีข้อจำกัดซาวได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีผลเสียอะไร แต่มีขั้นต่ำขั้นต่ำคือต้องซาวไตรมาสละครั้งนะคะ ไตรมาสละครั้งหมายความว่าไตรมาสแรกก็คือในช่วง11 สัปดาห์ถึง 13 สัปดาห์ 6 วัน 1 รอบนะคะเพื่อวัดความหนาผนังหลังต้นคอ confirm อายุครรภ์แล้วก็ดูว่าน้องเนี่ยเป็นการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกดีไหมนะคะ หรืออาจจะซาวก่อนหน้านั้นก็ได้ แต่ช่วง 11 ถึง 14 สัปดาห์ไอ้13 สัปดาห์ 6 วันเนี่ยต้องมาวัดความหนาผนังหลังต้นคอ หรือว่าที่เรียกว่า nuchal translucency หรือว่า NT นั่นเองนะคะเพื่อคัดกรองระดับหนึ่งก่อนดูเรื่องความเสี่ยงที่จะเกิดมีสารพันธุกรรมผิดปกติก่อน 1 รอบนะคะพอไตรมาส2นะคะก็คือในช่วงอายุครรภ์18 สัปดาห์นะ ถึง 22 สัปดาห์ แต่ส่วนใหญ่หมอจะไม่แนะนำให้เกิน21สัปดาห์นะคะ อันนี้ก็คือมาซาวละเอียดนะคะเป็นเรียกว่าซาวใหญ่คือซาวตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะถ้าอย่างซาวกับ MFM หรือว่าอย่างหมอพวกหมอเนี่ยก็จะดูตั้งแต่หัวจรดเท้ารวม echo หัวใจด้วยดูความปกติของหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็ได้ตั้งแต่สมองโครงสร้างสมองหน้าโซนหน้าแขนขานับนิ้วมือข้อนิ้วอะไรทั้งหมดนะคะอันนี้คือไตรมาส2ต่อมาคือไตรมาส3ไตรมาส3เราก็จะไปซาวอีกทีในช่วง 28 สัปดาห์ถึง 32 สัปดาห์อะไรช่วงนั้นนะคะ เพื่อดูอะไรดูตำแหน่งรกนะคะ ดูท่านะดูความสมบูรณ์ของน้องดูน้ำหนักน้องดูเกรดรกดูว่ารกเสื่อมหรือยังนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็ดูความปกติที่เจอใหม่ในไตรมาส3ได้อย่างเช่น ภาวะกระบังลมภาวะ กระบังลมเลื่อนที่มาเป็นตอนไตรมาส3หรือว่าเป็นภาวะลำไส้อุดตัน ซึ่งอาจจะมาเจอตอนไตรมาส3ก็ได้นะคะ หรือว่า อะไรอีกดี อื่นๆนะคะ ก็คือความปกติที่มันหลุดมาจากไตรมาส2อ่ะเราก็จะมาดูไตรมาส3อีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้อันนี้คือขั้นต่ำนะคะ